ต้องชูมือดู
ทำที่มือนะคะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีสวัสดีครับ
บ
เปิดอีกแล้ว
เปิดอีกแล้วก็คือเปิดตัวเรื่อง Mr. Fanboy
ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างบทฉันถามเขาทำไมล่ะต้องตอบใช่ไหมล่ะก็ดีใจมากบวงสรวงแล้วก็ได้เวลาเริ่มต้นของแฟนบอยแล้วแหละว่าแบบว่า จริงๆก็มีการทำงานกันมาอย่างต่อเนื่องแต่วันนี้ก็ได้โอกาสในการเปิดบวงสรวงแล้วก็แถลงข่าวให้ทุกคนได้รู้ว่าแฟนบอยจะเริ่มแล้วนะ
หลังจากที่เราโดนกดดันมา พักใหญ่ การเก็บตัวเป็นยังไงบ้างคะ
การเตรียมตัวก็จริงๆก็ทยอยเตรียมตัวมาหลายเดือนเหมือนกันเพราะว่าบทแฟนบอยเนี่ยจะต้องแบบ บทแฟนบอยเข้มข้นมากมันเลยจะต้องแบบทำการบ้านเยอะมากแล้วก็ทยอยทำการบ้านให้ส่งน้องเรียนเวิร์กช็อปเนาะเพราะว่าก็ติดถ่ายเรื่องก็เลยส่งให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ของกล้า สอนน้องๆทุกคน เนาะก็เตรียมตัวกันมาอย่างดี
ครับ
หนักใจอะไรที่สุดคะในเรื่องนี้เราหันซ้ายหันขวา
หนักใจก็คือ
เราหันซ้ายหันขวา
ไม่หนักใจนะแอบมั่นใจด้วยซ้ำเนาะนักแสดงแบบแอบมั่นใจนักแสดงเพราะว่าก็มีการแบบเตรียมตัวก็ว่าเรา
ครับ
เสียง ไม่ได้โกหกนะคะไม่ได้โกหก แอบเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วก็เตรียมความพร้อมมาอย่างดีจริงๆก็อีก น่าจะนับเป็นวันได้เนาะเราก็จะเปิดกล้องแหละ
อ่า
เสน่ห์ของเรื่องนี้อยู่ตรงไหน
แค่ว่าเสน่ห์ของเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของความแบบคำพูดแซ่บๆใช
อุ้ย คำพูดใครแซ่บสุด
่ คำพูดใครแซ่บสุด
อุ้ย
แซ่บหมดเลยอยู่ที่ใครจะเริ่มแซ่บตอนไหน
อ๋อ
spoil
เออ
อยู่ที่ว่าใครจะเริ่มแซ่บตอนไหนได้นะ หลอกได้ไหมนะ ก็ไม่น่าหลอกเพราะมันมีสิ่งนั้นอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็
อ่า
คิดว่าก็จะเพิ่มทวีคูณความแซ่บเวลาเราแบบเวลาเราเล่นทุกคนได้ดูทุกคนจะแบบ โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
มันแค่ที่แค่คำพูดหรือว่าเออมีการกระทำนะคะ
ก็คำพูดด้วยการกระทำก็น่าจะมี
เพราะการกระทำมาก่อนนะให้คำพูด
จบได้สวยแม่เกือบเขว
ผมคิดตามอยู่เมื่อกี้
ก็คิดว่ามันก็เรียกว่าเรียกความแซ่บเนี่ยเรียกว่าความเข้มข้นดีกว่า เพราะว่ามันเข้มข้นมากตอนน้องอ่านบทอะตอนนึงเราอ่านบทได้ไม่เกินแบบ2 ตอนอะเหมือนอ่านด้วยกันอะอ่านได้ไม่เกิน2 ตอนเพราะว่ามันหนักมากเนาะก็คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นโรแมนติกดราม่า แอบใส่ comedy เล็กน้อย ใส่โรแมนติกเยอะๆแล้วก็ใส่ดราม่าเยอะๆด้วย เพราะฉะนั้นแต่ว่าไม่มี based on true story ของใครนะคะไม่มี
เราพูดก่อนเลย
ไม่มี
คือใครจะจับโยงอะไร
ใช่ไม่มีใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใช้จักรยาน
ไม่เอาหมายศาลและไม่เอาอะไรทั้งนั้นค่ะ
บอกตั้งแต่วันบวงสรวงเลย
ใช่ว่าเป็นเรื่องของใครก็ไม่รู้
อ่า
แต่งขึ้นมาใหม่
เราก็ใช้คำว่าอ่านแฮชแท็กเอาดีกว่า
เอาล่ะ
ไม่ใช่
แม่อุตส่าห์โยนออกไป
ไม่ใช่แบบไม่ใช่ ก็คือถ้าสมมติว่า Fanboy on EP 1ก็ให้ไปดูแฮชแท็ก fanboy EP 1เอาว่าแบบเขาคุยอะไรกัน
อย่างเดียว
ไม่ได้หมายถึงแบบจู่ๆใส่แฮชแท็กปึ้งพูดถึงเรื่องนี้
อ๋อเราไม่แท็กอย่างเดียวเราไม่แท็กหาใคร
ใช่ไม่แท็กหาใคร ไม่โยนหาใคร
ไม่พลาดพิง
และไม่มีใครอย่าโยนมา
เออ
กลัวกลัว
ขออนุญาตถามน้องแพทก่อนนะแพทเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของผมแล้ว
ครับ
ก็ เป็นแบบ เคยเป็นตัวละครที่ไม่มีในนิยายด้วย ก็ อยากให้ทุกคนรอลุ้นกันนะครับว่าตัวละคร ตอนแรกชื่อไทยครับแต่ว่าเปลี่ยนพี่ก้าเป็นแบบก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นไทยดีกว่า แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามครับว่าตัวละครเนี้ยจะมีบทบาทยังไงแล้วก็ ส่งผลยังไงต่อเนื้อเรื่องครับผมแล้วก็เข้ามาเนี่ยเข้ามาทำอะไร
แล้วตัวละครนี้มีข้างๆไหมคะ
ครับ
บอกเรื่องที่สองเรื่องแรกเราไม่มีแต่เรื่องนี้เรามีข้างๆไหมคะ
ทราบเหรอ
เอ้ยเขาสามารถเปลี่ยนฝั่งไปยืนฝั่งอื่นได้ไหมหรือเขาต้องยืนคู่อย่างนี้
อาจจะเปลี่ยนฝั่งแล้ว
โอ้ย เราจะเปลี่ยนฝั่งเหรอพี่ เราจะยืนฝั่งด้วยเหรอ
อาจจะหรือเปล่า
หนูมันเป็นละครลูก
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
แต่หนู
คนอาจจะเป็น
เสียงในหัวคือหนูพูดป๊อปป๊อปป๊อป
inner ออกมาเต็มอะ
เสียงในหัว คือไปถึงริวแล้วนะ
ใช่
น่าเป็นห่วงนะคะเพราะหลายคนหลายจะเป็นห่วงว่าเอ้ยจะเกิดแบบโอ้โดนรอบกองอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ต้องมีกฎไหมคะ
เอาจริง ไม่มีกฎอะไรแต่ว่าก็ให้เป็นห่วงกันเองเถอะค่ะเพราะว่า
ใช่ อะไร อะไร
เจมอยู่กับพี่
อ๋อ เอาละเซฟอ่ะเซฟอยู่ด้วยไม่ได้หรอ
เจม ดูข้างหลัง เขาหัวขนาดนั้น
เป็นเรื่องนี้จะยากไหมแพทเรื่องที่สองแล้วยากไหม
ผมว่ายากนะครับยากกว่าตอนสู่ฟ้าแล้วก็ตอนที่แบบไปแบบในกีฬานะครับก็ยากกว่า
ต้องฝากไว้ไหมฝากเรากับพี่ดิวไหมหรือยังไง
ฝาก
เอาเลยลูกหนูทำตามใจหนูแม่ไม่ห้าม spoil เลยทั้งนั้น
ฝาก ตัวละครไทยแล้วก็ฝากจิแล้วก็ฝากพี่ๆ Mr. Fanboy ด้วยนะครับ
เออ
เพราะในกองจะเป็นคนดูแลดี
ใช่ครับ
ใครนะครับ
พี่ไงเดี๋ยวพี่ดูแพทตี้ได้
แต่อันนี้ไม่ได้งอนกันอยู่ใช่ไหม
เออ
อ๋อโอเค แม่ไม่รู้
พี่รู้ไว้ก่อนดีใช่ไหมลูก
ไม่มีอะ
ในกองจะสงบสุขใช่ไหมลูก
สงบมากๆเลยครับ
ก็นิดนึงเนาะน้องแพทตอนนี้มี ป่วยนิดนึง
ใช่
เดี๋ยวอาจจะขอให้น้องไปพักก่อน
แล้ว
ใช่
ไหวไหม ไหวเอายังไหวยังใจสู้อยู่ยังใจสู้
ดูนะคะ ดูนะลูกโอเค
ประคองไว้ลูกประคองไว้
เออ
มีคนดูแล
ใช่ใช่มา
อ่ะแล้ว นอกจากคู่นี้คู่อื่นใกล้ยังไงคะ
เอาคุณต้องเจมส์ก่อน
อ่ะพี่เจมส์ก่อน
ครับผมเจมส์นะครับผมรับบทเป็นนายครับผมก็ ถ้าตามเรื่องย่อก็คือเหมือนเป็นคู่จิ้นที่มีกระแสที่มีกระแสแรงกับเติร์ดนั่นเองใช่ครับผมเติร์ดก็คืออูนั่นเองครับผมก็เรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะอย่างที่ครูก้าพูดเลยครับว่าเข้มข้นมากมากแล้วแบบมันเป็นเนื้อเรื่องที่เราทั้งหมดรู้สึกค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็อินกับมันมาก ๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันใกล้กับสายงานอาชีพของพวกเราด้วย อะไรเงี้ยครับผม
คือแบบว่าพี่เจมส์แท็กแล้วนะ
อ่ะ
ไลน์ก็รักหรือเปล่า
ที่
เจมส์แท็กแล้วที่พี่เจมส์เลยไลน์ก็รัก
ยังไม่ เอาหรอ
ไลน์หรือเปล่า
อาจจะยังไม่ร้ายแบบจริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าตัวละครทุกๆตัวที่อยู่ในเรื่องครับมันมีเหตุและผลหมดเลย
เออ
ไม่มีตัวร้ายในเรื่องนี้
เพราะหลายคนก็จะบอก
แล้วก็ไม่มีตัวดีด้วย
ใช่เดี๋ยวพี่รอดูเลย
เป็นเรื่องจริงนะ
การจะ หนูแพ้ไอ้หนูเซฟไว้ยังไงหันหน้าแล้วจุกได้เลยไหม
อันนั้นแล้วดูดได้เลยไหม
สู้ๆนะครับพี่ก็เป็นแบบนี้แหละตอนช่วงแรกอะ ยอกอันนี้ยอกอันนี้ยอกไปจริงไปจริง ไม่คืออยู่ในเรื่องก็ ผมก็จะนั่นแหละครับถ้าใครอ่านนิยายของ Mr. Fanboy ก็จะรู้ว่าเป็นยังไง
เออเหมือนเปิดกล้องเลยเมื่อกี้เหมือนเปิดกล้องแล้ว
เหมือนแล้ว
ผมจะเก็บซีนนี้เอาไปฉาย จริงทุกคนจะได้ออกกล้อง คนถามคำถามด้วย
บอกว่า ก็ feel ไหมคะก็ feel พี่เจมไหมคะว่าแบบ Inner เขาต้องมาแรงขนาด
อ่าอันนี้
เอาจริงๆทุกคนเนี่ยคิดว่าแบบ inner ตรงนั้นแรงใช่ไหมแต่มันเหมือนเจมส์แต่จริงๆไม่ใช่นะหมายถึงว่าเจมส์อาจจะเล่นแรงแล้วเจมส์จะรู้สึกบันยะบันยังตัวเองหมายถึงว่าเจมส์จะรู้สึกว่า พี่มันพูดได้เหรอวะพี่อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็บอกว่าแกละคร แกตัวละครพูดไปเลยเพื่อนอะไรเงี้ยก็
อืม
ทุกคนจะคิดว่าอันเนี้ยเหมือนเจมส์แต่ก้าวว่ามันไม่เหมือนเลยตอนของก้าวรู้สึกว่าตัวละครกับเจมส์ห่างกันเยอะมากเพราะว่าตัวละครของเจมส์นั้น เชื่อหนู for you
เอ่อ
ถ้าพูดถึงความเผ็ดในเรื่องพี่เจมส์จะเผ็ดแค่ไหนคะ
ใช่นะ
ถ้าเราพูดถึงความเผ็ดในเรื่องพี่เจมส์จะเผ็ดแค่ไหน
เผ็ดเท่ากันทุกคนเชื่อกันไหม จริง
หน้า ซึ้งๆใสๆอย่างนี้ก็คือคนหรอ
ในลองยิ้มลูก
อ่ะ
พอน้ำจิ้ม
น้ำ โอเคน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
อ่า
อยากรู้ว่าเรื่องนี้พี่เจจะมีคู่ไหมหรือว่าจะปล่อยให้เขาเหงา
อุ้ย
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 นะ
ก็ถ้าเจมอ่ะ ยังไม่หามาให้แม่
ไม่หายเอง
แม่ก็ไม่มีให้
ก็มันไม่มีใครมา
มีแบบว่าเพราะช่วงนี้ผมก็มีคนกดโหวตมาเยอะเหมือนกัน
โหวต
ใช่หรอคะมองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย เราไม่เห็นเลยใช่ไหม
มันก็แบบว่าจริง ๆ แล้วคือ จะพูดไงดีแบบเวลาใครจะเข้ามาก็จะมีแบบสามทหารเสือของค่ายก่อน ใช่เป็นการ
ใช่
อ๋อคือเป็นบุคคลที่ห้ามเอ่ยนามเลย
เฮ้ย
จริงๆคือคำว่าสามทหารเสือคือแบบว่าเขาจะคอยดูคอยแบบปรับ mindset หรืออะไรก็ตามแต่เพราะว่าการที่แบบว่าจะมีใครมาเล่นคู่ด้วยกันเนี้ยมันต้องแบบ มันต้องเชื่อใจกันในการเล่นอะไรเงี้ยใช่แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าแต่ตอนนี้ก็ยังโฟกัสกับการเป็นนายในแฟนบอยก่อนใช่ครับผม
อืม อืม
คุณคะล่ะคะ
ครับผม
เอาข้างในลูก
เซฟพร้อมไหมลูก
โอเค
เฮ้ย
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
ครับพร้อมครับ
น้ำตากับหมีจะร้องละ
โอ้ยอย่าเพิ่งร้อง
กลัวโดน
ครับผม
กลัวลูกโดนดุ
คือเอาจริง ผมว่าน้ำตาในเรื่อง อาจจะไม่ได้มีแค่พี่นายก็ได้นะ ที่ฟัง
มีคนทำให้หนูร้องไห้นอกจากพี่นายด้วยเหรอ
ไม่รู้ผมพูดไปงั้นแหละ
ไม่มีนะ
อย่าหลอกตัว
พี่ออฟไง
ฮะ
พี่ออฟทำไม
พี่ออฟทำไมอ่ะ
อย่างเมื่อกี้ที่ถามว่าแต่ละตัวละครมีความแซ่บมีความเผ็ดอะไรเงี้ยแล้วอย่างแบบเซฟอย่าง
อ๋อ
แพทที่ เราสามารถใส่เพิ่มได้ยังไงคะเขาดูท่า
จริงๆอ่ะหนูคิดว่าเรื่องนี้เป็น survival ทุกคนจะต้องเอาตัวรอดในวงการบันเทิงพี่ๆน่าจะรู้ว่าวงการบันเทิงมันก็สนุกสนานอยู่ พอสมควรเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะมันคือการ
ครับ
survival แหละคือการแบบก้าวขึ้นไปคือการแข่งขันมีทั้งคนที่คอยอุปถัมภ์แล้วก็มีคนที่คอยที่จะแบบ เข้าใจผิด อยากแค่จะไม่ค่อยเรียกในเรื่องนี้ว่าเขาจะค่อย มาทำลายเพราะว่าในวงการเราก็ไม่ได้มาทุกคนเตรียมตัวมาทำลายอะไรขนาดนั้นแต่ว่าทุกคนมาเหมือนมาด้วยความเข้าใจผิดบางอย่างในการพูดต่อในการใช้ข่าวลืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็จะมีเยอะในเรื่องนี้
อืม
แล้วถามว่าใส่แซ่บๆยังไงลงไปในนักแสดงทุกคนก็เลยย้อนกลับไปว่ามันคือการแบบเอาตัวรอดของทุกคนที่จะต้อง ไม่โดนอะไรทั้งนั้น ต้องก้าวขึ้นไปข้างบนเพราะว่านักแสดงทุกคนมีทีมงานที่จะต้องดูแลแล้วก็ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเอาตัวรอดในรูปแบบนั้น
แล้วคือเรื่องนี้อู๋กับเซนจะมาเป็นคู่หลักแล้วต้องแบบบิวเขายังไงบ้าง
ไม่เห็นต้องบิวเลยเลยค่ะ
โอ๊ย
เอ้ย
ทำไมอะคะ
ไหนทำไม
พูดมาทำไม
เหมือนแกบอกมาแล้วแกยิ้มบอกทุกคนหมดละ
อ่า
พูดมาอย่างนี้อย่างนี้พูดมา
หนูว่าไง
เออ
คือ อันเนี้ยคืออันเนี้ยที่รู้สึกนะคือมันเป็น ตอนเปิดอ่ะพูดได้เหรอ
อย่าโอ้ไม่เอาดีกว่า
โดนล็อกไปหมดแล้ว
cancel เลยดีกว่าเพราะว่าโอ้กำลังจะพูดหมดแล้วล่ะ
โดนจนหมด
อะไรที่เป็นบทไม่ต้องเอาออกมา
อ๋อไม่บทไม่บทไม่ใช่บท
เอาไว้กดได้เอาไว้กดได้
อ่า
รู้สึกว่าแบบไทม์ไลน์ผมกับน้องอะไรเงี้ย
อืม
ที่ตั้งแต่เข้ามาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
จนถึงตอนนี้คล้ายๆกับ เรื่องนี้
อ่า
ไป
ได้
ชีวิต relate เลยเหรอ
relate อยู่
มีเรียนอยู่ครับ
ใช่ครับใช่แต่ว่าเอาจริงก็ไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่าภาพที่มันใกล้ๆครับผมใช่
ก็คือเดี๋ยวรอดูว่ามันจะ relate ยังไง
อ่าใช่
ใช่
มาดูจิตคะยังไงคะเรื่องนี้พร้อมดูแลใครไหมลูก
ครับผม จะดูแลไม่ได้
ดูแลตรงนี้ คนเดินทางนะคะไม่อยู่นะคะ
จริง ก็พร้อมตลอด
เออ
แต่ว่าดูแลหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ
ตอนนี้ก็ต้องดูแล อ่ะฝาก
โอเค
ฝาก
เดี๋ยวมาฝากก่อนอยากให้น้องกับน้องๆแบบทำฉ่ำต่อนะ โอเค ฝาก Mr. Fanboy ด้วยค่ะเร็วๆนี้ก็จะเปิดกล้องแล้วแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยดูแล้วก็อาจจะแบบช่วยเป็นกำลังใจในตลอดการถ่ายทำซึ่งจริงๆแล้วก็ว่ากำลังใจเหล่านั้นก็เป็นสิ่งสำคัญกับนักแสดงมากๆแล้วก็ทีมงานด้วย ก็คิดว่าเราจะทำอย่างเต็มที่เลยเพื่อให้ทุกคนแบบได้รสชาติใหม่ๆของมันดีเวิร์ค
ครับ
เนาะก็คือ เข้มข้น
อืม
สีแซ่บ
อืม
รักสุดๆ
อืม
สายแก่เก่าไหม
แฮชแท็กว่าอะไร
แซะแกะเก่า
สายแก่เก่าด้วย
แฮชแท็กว่าอะไร
และแถบว่า รีบเปิดกล้องเถอะ ก็อยากลองดูแล้วคือตอนนี้ก็
อยากเปิดกล้อง
มีคิวเปิดกล้องแล้วแหละ
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวลองเปิดกล้องหนึ่งคิวก่อนแล้วก็ลองออกกล้องก่อนออกกล้องว่ะออกกองก่อนแล้วดูว่าแบบ character เสถียรไหมเพราะว่ามันแอบยากจริงๆตัวก้าก็คิดว่ามันยากจริงๆเพราะฉะนั้น ก็คิดว่า อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เยอะๆเลย
ครับ
เร็วๆนี้ปีนี้ได้ดูแน่นอน
อ่า
ได้ดูแน่นอน
เนี่ยมาจาก
แต่พยายามทำเต็มที่
คำพูดพี่ก้าแล้ว เซฟไม่ได้ spoil อะไรทั้งสิ้น
ห้องดำหลายรอบเลยล่ะ ในรอบเดือนเนี่ย
กองนี้น่ากลัวมากว่าจะเป็นห้องแบบ
ถ้า ต้องแบบ
ทั้งดำทั้งชมพู
ก็ทำ พี่ออฟ renovate ห้องดำไว้เลยนะคะ ถือว่าได้ใช้
อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น Mister Fanboy อย่างนี้
ห้องคือ Mister Fanboy หรอ ก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วเนาะก็ประจวบเหมาะกับอีก เรื่องหนึ่งที่กำลังจับปิดกล้องแล้วแล้วก็ทุกอย่างก็คิดว่าก็วางแผนทุกอย่างมาดีมากแล้วก็ไม่กระทบกับอะไรเลย
อืม อืม
ไม่ต้องห่วงได้ดูปีนี้แน่
ได้ดูปีนี้แน่นอน
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอ insert แบบรีบๆหน่อยนะคะสั้นนะ
โอ้
ขอต้องอีกสองค่ะ นี่นะหนึ่งสองสามโอเค ค่ะ หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณนะ